ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถามธรรม กับพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า
ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาที่จะเฝ้าทูลถาม ถึงเรื่องของ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในศาสนาของพระองค์นะเจ้าค่ะ เพราะลูกรู้สึกว่า ทุกคนต่างแสวงหา ในสิ่งต่างๆมากมาย จนกว้าง กว้างมากจนบางครั้งก็ จำกัดไม่ได้เลยว่า อะไรกันแน่ ที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในศาสนาของพระองค์ สิ่งที่ทุกคนต่างแสวงหา สารพัดที่จะหาวิธี ในการทำความดีในรูปแบบต่างๆ แต่ละคน ก็แสวงหาในรูปแบบ ของตนเองบนเส้นทางของตนเอง ซึ่งก็เป็นความดีเหมือนกันนั่นแหละเจ้าค่ะ แต่เป็นความดีที่แตกต่างกันไปตามรูปแบบต่างๆ บางคน ก็เหมือนหาไปแล้ว ก็จะหาถูกทาง ก็พอจะเจอความดีที่ได้ผลบ้าง บางคนก็ทำความดีนั่นแหละเจ้าค่ะ แต่ดูเหมือน ทำไปทำมา เหมือนจะหลงทาง ไปในทางที่ดีอีก รู้สึกว่า มันสับสนซับซ้อน มากมายหลากหลายทางเดิน หลากหลาย หนทางในการแสวงหา ตามความคิดความรู้ ของแต่ละคน ตามความคิดความรู้ ของผู้ที่ สั่งสอนธรรมชี้นำทาง มันก็เลยเกิดความ คิดว่า ลูกจะขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมให้ลูกได้ฟัง ถึงเรื่องของ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในศาสนาพุทธ ในศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงสร้างขึ้นมานะเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ พระยาธรรมเอ่ย บนโลกใบนี้ มีสิ่ง ที่เรานี้ ทั้งรู้ทั้งไม่รู้ ทั้งมองเห็น และมองไม่เห็น ทั้งรู้จักและไม่รู้จัก เยอะแยะมากมาย เต็มไปหมด พระยาธรรมเอ่ย ผู้คน หรือสิ่งของ ก็มีสิ่งที่ แตกต่างกันไป มีความแตกต่างกันไป มากมาย พระยาธรรมเอ่ย แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็มี สิ่งที่ใช้ได้ สิ่งที่ใช้ไม่ได้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นโทษ มันก็มีเช่นนั้นอย่างนั้นเป็นธรรมดา พระยาธรรมเอ่ย แม้แต่คนเราเราเนี่ยลูก มันก็ยังมีทั้งคนที่ดี มีทั้งคน ที่ไม่ดี ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย มันก็เลยมีอะไรเยอะแยะมากมาย ให้ลูกทั้งหลาย ต่างต้องแสวงหา ในศาสนาพุทธ หรือในศาสนานี้ เลยมีปลีกย่อย ในการทำความดีเยอะแยะมากมายตามความรู้ความสามารถ ความเข้าใจของแต่ละบุคคลที่เลือกจะทำ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย บางคนอาจสะดวก ที่จะทำกรรมฐานกองใดกองหนึ่งของสี่สิบกองที่มีอยู่ และในหนึ่งกองนั้น แม้อาจจะฝึกเหมือนกันเลย แต่ก็มีสภาวะที่แตกต่างกันไป มันก็ยังเป็นเช่นนั้นเอง แต่พระยาธรรมเอ่ย จุดมุ่งหมายหลักของมันก็มีอยู่ในตัวของมันลูก กรรมฐานทั้งสี่สิบกอง จุดมุ่งหมายก็คือความสงบที่จะต้องก่อเกิดขึ้น เมื่อเราฝึกให้ถึง ฝึกให้ได้ฝึกให้สมาธินั้นก่อเกิด ก็คือให้มี ความสงบ เกิดขึ้นในจิต ของเรา พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นแม้จะเป็นกรรมฐานสี่สิบกอง จุดมุ่งหมาย ก็คืออันเดียวกันแม้จะแตกต่างกัน กรรมฐานกองเดียวกัน ฝึกหลายคนก็มีความแตกต่างกันเป็นธรรมดาแต่สุดท้าย จุดมุ่งหมายก็คือความสงบ เช่นนี้ละลูก มันมีเป้าหมายหลักของมันอยู่แล้ว และทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็มีกฎเกณฑ์ในตัวของมัน พระยาธรรมเอ่ย หรือจะหยิบยกสมมุติขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำความดี ก็สามารถทำได้ตั้งสิบอย่าง ตามบารมีสิบทัศ แต่ละคนเลือกเอา ว่าจะทำบารมีตัวไหนเป็นตัวโดดเด่น แต่ว่าตัวไหนๆก็คือการทำความดีเหมือนกัน และทำตัวหนึ่ง บารมีตัวหนึ่งที่ทำนั้นก็ไปค้ำอีกตัวหนึ่งให้มันก่อเกิดขึ้น เป็นปกติเป็นธรรมชาติเช่นนั้น แล้วจุดมุ่งหมายในการทำบารมีทุกตัว ก็เพื่อการบำเพ็ญเพียรสั่งสมความดีให้เติมเต็ม นั่นก็คือ ความแตกต่างที่มีความเหมือนคือจุดมุ่งหมายอันสูงสุด คือการบำเพ็ญบารมีให้เต็มเท่านั้นล่ะลูก หรือจะเปรียบ ข้อสมมุติไป อีกประการหนึ่งก็คือ การรักษาศีล การฟังธรรม ทำสมาธิฝึกฝนปัญญา ศีลสมาธิ ปัญญา การฝึกฝนอยู่บนเส้นทางมรรคแปดคือทางสายกลางนั้น ยังมีความแตกต่างในความเหมือน บางคนเลือกอยู่ในกรอบของศีลแปด ก็บรรลุถึงเป้าหมายอันสูงสุดได้ บางคนก็เลือกอยู่ในศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด หรือถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนนู้น ก็มีศีลของพระภิกษุณีขึ้นมาอีก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ความดีก็มีความละเอียดอ่อนในสิ่งที่ทำ ตามจริตวิสัยตามความสะดวกความรู้ความเข้าใจ ของแต่ละคนแตกต่างกันไปมากมายอย่างที่ลูกได้กล่าวถามมานั่นแหละลูก ต่างแสวงหาค้นคว้า ในสิ่ง ต่างๆที่ตนนั้นพอจะรู้ พอจะเข้าใจพอจะทำได้มากมายลูก และทำความดีในแต่ละรูปแบบ ตามที่ตนสะดวกที่จะทำ แล้วก็ทำกันไปทำกันไป ซึ่ง ถ้ามองในมุมกว้าง มันก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยล่ะลูก แต่ถ้าจะมอง มองให้เห็นพิจารณาให้ดี ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในศาสนา นั่นก็ย่อมแน่นอนสรุป ว่ามันต้องเป็นเป้าหมายอันสูงสุดที่ทุกคนต้องรู้ว่า สิ่งนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและเราต้องไปให้ถึง เปรียบเสมือนการทำความดี ก็เพื่อสั่งสมบารมีให้เต็ม เปรียบเสมือนการทำสมาธิสี่สิบกอง ก็เพื่อให้เข้าถึงความสงบ เปรียบเสมือนการดำเนินอยู่บนทาง แห่งการประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิปัญญา บนทางแห่งมรรคแปด ซึ่ง ก็ทำไปเพื่อความดีนั้นประกอบกันและสมบูรณ์ขึ้นมา พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นการทำความดีทั้งสามรูปแบบที่หยิบยกขึ้นมานี้ ก็เพื่อที่จะให้ หล่อหลอมฝึกฝนอบรมขัดเกลาดวงจิตของเรา ให้ถึงซึ่งความเป็นพุทธะ จุดมุ่งหมายอันสูงสุด สิ่งที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา จึงเป็นจุดมุ่งหมายอันสูงสุดคือการหลุดพ้นจากความทุกข์โลก ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาก็คือจุดมุ่งหมาย การฝึกจิตตนให้เป็นพุทธะลูก เราจะทำความดีอะไรก็ตามรูปแบบใด แนวทางไหนก็ตาม เราก็ทำเพื่อให้จิตเรานั้น เป็นพุทธะ เรา จะสั่งสมความดีในบารมีตัวไหนก็ตาม จะฝึกฝนตนอยู่บนทางสายกลาง คือมรรคแปดนั้นศีลธรรมสมาธิปัญญานั้นก็ตาม หรือว่าเราจะทำสมาธิ เพียรภาวนาเพียงใดก็ตาม ที่จะเป็นกรรมฐานกองใดกองหนึ่ง ทำความดีปลีกย่อยไปเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง สำนักใดสำนักหนึ่ง ประพฤติปฏิบัติตามครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเลือก จะเป็นการทำความดีในรูปแบบไหนก็ตามลูก สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ทุกคนต้องทำให้ถึงก็คือการ ฝึกจิตตนให้เป็นพุทธะลูก ฉะนั้นไม่ว่าลูกจะดำเนินมาบนเส้นทางใด คือเลือกจะบำเพ็ญบารมีตัวไหนเป็นหลัก เลือกที่จะทำความดีที่แตกต่างในปลีกย่อยขนาดไหน เลือก ที่จะประพฤติปฏิบัติอยู่ในสำนักใด หรืออะไรยังไงก็ตามลูก สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ลูกทั้งหลาย จะต้องทำให้ถึงทำให้ได้ก็คือการ ฝึกจิตของตนให้รู้ตื่น เพราะการบำเพ็ญบารมี ครบสิบทัศก็ดี เพราะการ ที่ลูกนั้น ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา คือมรรคแปดนั้นก็ดี หรือการที่เราจะฝึกฝนทำสมาธิในกรรมฐานทั้งสี่สิบกอง หรือการทำความดีปลีกย่อยใดๆก็ตาม เราทำเพื่อให้จิตของเรา ได้รับการฝึกฝนอบรม ได้รับการปลุกจิตของเรานั้นให้รู้ตื่น จากความดีทั้งหลายเหล่านั้นเท่านั้น ความดีทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเหตุ การที่ฝึกจิตของตนจนรู้ตื่นจนเป็นพุทธะคือผล ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา จึงเป็นการฝึกจิตของตนให้เป็นพุทธะ ฝึกให้ตนนั้น บรรลุสำเร็จเป็นองค์พระอรหันต์และหลุดพ้นนะลูก เพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรารถนา คือ สร้างและทำความดีบำเพ็ญบารมีจนถึงซึ่งความหลุดพ้น และก็ตั้ง เป้าหมาย ในสิ่งที่ปรารถนาอีกสิ่งหนึ่งก็คือ การชี้ทางบอกทางให้ลูกทั้งหลาย ฝึกฝนตนจนถึงซึ่งความหลุดพ้นทุกข์ ฉะนั้นการหลุดพ้นทุกข์ก็คือผู้ที่ฝึกจิตจนเป็นพุทธะ การฝึกจิตจนเป็นพุทธะ ก็คือผู้ที่เป็นองค์พระอรหันต์คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ผู้รู้แจ้งเข้าใจในสรรพสิ่งทั้งหลาย นี่จึงเป็น สิ่งที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยของพระพุทธศาสนา ฉะนั้นลูกทั้งหลายจะทำความดีที่แตกต่างกัน จะเลือกทำความดีตามแนวทางรูปแบบที่ตนนั้นถนัด ตามจริตวิสัยความสะดวกแห่งตน จะทำความดีในแบบไหนก็ตามลูก จำไว้ว่า เป้าหมายอันสูงสุดคือการฝึกจิตให้เป็นพุทธะ ทำทุกอย่างก็เพื่อให้จิตเป็นพุทธะ การฝึกจิตให้เป็นพุทธะคือสิ่งสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา คือเป้าหมายที่ทุกคนต้องเดินไปให้ถึง นี่แหละลูก คือสิ่งที่หนึ่ง ต่อไป สิ่งที่สอง ที่สำคัญ เหมือนกัน และทุกคนก็ต้อง ควรที่จะต้องรักษาเอาไว้ มีเอาไว้ด้วย ก็คือ หนทางแห่งการฝึกฝนตนจนพ้นทุกข์ ควรทำให้มีไว้เพื่อให้ผู้อื่นได้ดำเนินตาม พระยาธรรมเอ่ย นอกจากการที่เรา ฝึกจิตจนรู้ตื่นแล้วนะลูก เราก็ยังควรที่จะต้อง รักษาหนทางแห่งการฝึกฝนตนจนพ้นทุกข์นั้น เอาไว้ชี้ทางบอกทาง แก่ดวงจิตอื่น แก่ผู้อื่นให้รู้ตามให้ปฏิบัติตาม พระยาธรรมเอ่ย และมันก็หมายถึงการ ช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จิตที่ฝึกฝนตนจนถึงความเป็นพุทธะแล้ว ย่อมเป็นผู้ชี้ทางบอกทางสืบทอดพระพุทธศาสนาได้ดีและถูกต้องเป็นแน่แท้ ฉะนั้นนอกเหนือจากการที่ฝึกจิตของตน จนเป็นพุทธะแล้ว ควรที่จะรักษาแนวทางการปฏิบัติของตน ที่ตนใช้ฝึกฝนจนพ้นทุกข์ ควรที่จะรักษาเส้นทางแห่งนี้ให้ผู้อื่นได้ ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สองก็คือ การช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยการรักษาแนวทางการปฏิบัติในแบบของตน เพื่อที่จะให้ผู้อื่น ดำเนินตามทางเส้นนี้ เพื่อสืบทอดอายุแห่งพระพุทธศาสนา ให้ ยังคงอยู่คู่กับโลกยาวนานสืบต่อไปเพื่อให้ดวงจิตทั้งหลายได้อาศัย นี่ล่ะพระยาธรรม คืออีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับ พระพุทธศาสนาเรา ลูกเอ๋ย เมื่อลูกทั้งหลาย ได้ฝึกฝนอบรมจิต จนเป็นพุทธะแล้ว ได้รักษาหนทาง ที่นำพาตนมา จนหลุดพ้นหรือที่ตนอาศัยดำเนินตามทางเส้นนั้นมา จนหลุดพ้นเอาไว้ให้ผู้อื่น ได้รู้ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างแล้ว ลูกทั้งหลาย ก็ควรที่จะรู้ ในข้อที่สามอีกซึ่งก็สำคัญเช่นเดียวกันอย่างนี้ว่า ทุกดวงจิตสามารถที่จะฝึกฝนตนจนพ้นทุกข์ได้ลูก ฉะนั้นทุกดวงจิตในวัฏฏะสงสารนี้ ย่อม มีโอกาส เป็นของตัวเอง คือการฝึกฝนตน ให้พ้นจากความทุกข์ตามเส้นทางแนวทาง ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางเอาไว้ให้ ที่องค์พระอรหันต์ทั้งหลายดำเนินตามรอยเส้นนั้น ลูกทั้งหลายก็สามารถประพฤติปฏิบัติตามได้ แล้วจิตของลูกทุกดวง ก็สามารถฝึกฝนตนจนรู้ตื่นได้ นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่ลูกทั้งหลาย ควรระลึกนึกเอาไว้ อย่าตัดรอน กำลังใจของตน ด้วยการ คิดว่าตนคงทำไม่ได้ ตัดสิน ว่าดวงจิตใดดวงจิตหนึ่งไม่สามารถฝึกฝนได้ ทุกคนสามารถฝึกฝนจิตจนเป็นพุทธะได้ลูก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา ที่องค์พระพุทธเจ้าจะชี้บอกในวันนี้ก็คือ สิ่งสำคัญ ที่หนึ่งคือการฝึกจิตให้เป็นพุทธะ ไม่ว่าจะทำความดีด้วยรูปแบบใดก็ตาม ถ้าถึงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุด แล้วก็จงรักษา แนวทางการปฏิบัติที่ตนนั้นปฏิบัติมา สืบทอดถ่ายทอดไปเผยแผ่ไปต่ออายุของศาสนา เพื่อให้ผู้อื่นได้อาศัยและดำเนินตาม รวมถึงทุกคนควรจะรู้ว่า ตนมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะเป็นพุทธะมีสิทธิ์ที่จะดำเนินตามรอยเส้นนี้ได้ทุกดวงจิต สามประการนี้ล่ะลูก คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา ลูกเอ๋ย ลูกก็จง พิจารณาตามธรรมนี้ให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็น้อมไปเผยแผ่สู่โลก นี่ละคือหนทาง ที่ลูกทั้งหลายควรทำให้เข้าใจเข้าถึง เพราะมันคือธรรมอันละเอียดและสูงสุด คือสิ่งที่ชี้ให้ลูกเห็นเป้าหมาย ในสิ่งที่ทำบุคคลผู้ใดก็ตาม ทำไปวันๆไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะไปก็ย่อมไม่ถึงฝั่งสักที ก็จะทำไปแบบลอยๆไปอย่างนั้นเอง ไม่มีจุดยึดไม่มีจุดยืนไม่มีจุดมุ่งหมาย ไม่มีอะไรให้มุ่งมั่นไปให้ถึง ก็จะทำดีไป แบบหลงดีวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นล่ะลูก ฉะนั้นให้ทุกคนรู้เอาไว้ว่าเป้าหมายสำคัญสุด ของพระพุทธศาสนาก็คือความหลุดพ้น หนทางแห่งความหลุดพ้นและทุกดวงจิตก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้น เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย พอจะเข้าใจถึงสามประการที่กล่าวไปนี้แล้วหรืออย่างเราจงกล่าวธรรมนั้นมาเถอะพระยาธรรม
สาธุเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ